ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในครึ่งปีแรก เอ่อ ของชาวลัคนาราศีกันย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเลือกไพ่กันทั้งหมด สามใบ ก็ลองอธิษฐานดูนะคะ ไพ่อันนี้อาจารย์สับแล้วเราก็ขออธิษฐาน เอ่อ กับครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แชร์แชร์คลิปไปให้นิดนึงนะคะ เป็นวิทยาทาน เผื่อใครที่เขาลำบากหรือว่าไม่มีทางออกฟังคลิปนี้อาจจะได้ เป็นไกด์ไลน์กับชีวิตให้กับคนหลายๆคนนะคะ ก็ได้บุญร่วมกันนะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาดูดวง หรือว่ามาแบบ เอ่อ เช็คดวงชะตาเนาะว่าปีหน้าจะเป็นอะไรยังไงนะ ติดต่อน้องแอดมินมาได้นะคะ ถ้าบุญสัมพันธ์กันดูให้ แต่ถ้าบุญไม่สัมพันธ์กันด้วยเหตุประการใดนะคะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ เพราะว่าไม่ได้รับดูให้ทุกคนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะ ไพ่ใบแรกที่ได้เป็นพระฤาษีตาไฟ เป็นเศียรของหนุมาน แล้วก็เป็นเศียรของพระแม่ลักษมีมาตานะคะ ปีหน้าเนี่ยในครึ่งปีแรกของชาวลัคนาราศีกันนะ ก็จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เอ่อ บุตรบริวารให้โชคนะคะ บุตรบริวารให้โชคให้คุณ แล้วก็เสริมบารมีใครที่ไม่มีลูก เอ่อ ถ้ามีลูกเราก็จะรวยเหมือนลูกแบบคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอะไรทำนองนี้นะคะ เขาบอกว่าสัตว์สองเท้าจะให้โชคกับชาวลัคนาราศีกัน นะคะ ให้โชคทุกอย่าง คนไม่มีลูก พอลูกมาก็จะรวย ทำกิจการอะไรก็จะดีนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ ในดวงชะตาของเด็กที่จะมาเกิดเนี่ย ก็จะหนุนดวงของพ่อแม่ ให้มีเงินมีทองขึ้นมาทำมาค้าขายคล่อง นะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าบริวารหรือสัตว์สองเท้าให้โชคให้ลาภ นะ แล้วก็ข้อสองก็คือมีโชคลาภทางการเงินด้วย ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากบริวารให้คุณ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครยังไม่แต่งงาน ใครยังโสด ใครยังไม่มีลูก ก็จะเป็นคำว่าบริวารนะคะ บริวารให้คุณให้โชคลาภให้เงินทอง นะ อย่างเช่น คุณเป็นผู้จัดการ คุณมีลูกน้องอย่างเงี้ย ลูกน้องนั่นแหละเขาเรียกว่าบริวาร ก็จะให้โชคให้ลาภคุณ หรือไม่ก็ ลูกน้องทำงานประสบความสำเร็จ แล้วทำให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ย มัน มันจะโชคลาภมันไม่ได้หมายถึงเรื่องต้องถูกลอตเตอรี่ ถูกหวยหรือว่า ได้เงินได้ทองเสมอไปนะ บางที เอ่อ ความโชคดีโชคลาภของเราอาจจะมาจากหน้าที่การงานก็ได้ เพราะว่าเราต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่าดวงของเราอ่ะ ถ้าเล่นหวยไม่ถูก ครูบาอาจารย์ก็จะให้โชคลาภทางอื่น ทางหน้าที่การงาน ทางยอดขาย ทางอะไรไปนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วคำว่าบริวารก็ยังหมายถึงคนในครอบครัว เช่น คนที่คุณดูแลอาจจะเป็น พ่อแม่ เป็นลุงป้าน้าอาที่คุณดูแลอยู่ อันนี้ก็จะเรียกคำว่าบริวารให้โชคลาภได้เหมือนกันนะคะ ปีหน้าครึ่งปีแรกของชาวลัคนาราศีกันเรื่องการเงินดีมากนะ เรื่องการเงิน เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องค้าขายดีมาก บุตรบริวาร บริวารใต้อาณาจะดีมากเลยให้คุณนะคะ ให้คุณแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมนะคะ ให้คุณ เอ่อ เขาเรียกว่า ดีขึ้นทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ให้คุณด้วย เหมือนกับว่า ผู้ใหญ่ในสถานที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ คนที่มีอำนาจวาสนา มีบุญบารมีมากกว่าเราอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นหัวหน้าก็ได้ เจ้าของบริษัทก็ได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะให้คุณ ผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีนะคะ ผู้ใหญ่ก็เช่นอะไรอ่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราก็ยังรวมถึง พี่ป้านาอา หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ ในไพ่ใบนี้นะ ไพ่ของเป็นพระฤาษีตาไฟเนี่ยนะคะ ก็ผู้ใหญ่จะให้คุณนะคะ ผู้ใหญ่ให้คุณกับ เอ่อ เจ้าชะตาดีมาก เพราะฉะนั้นในจังหวะครึ่งปีแรกของชาวลัคนาราศีกันนะคะ เอ่อ คว้าอะไรได้รีบคว้าอะไรมาถึงได้ก็รีบคว้าไว้ก่อนทั้งเรื่องงาน เอ่อ เรื่องเงิน เรื่องงานฟรีแลนซ์ที่จะเข้ามาเป็นแบบจ็อบจ็อบอะเนาะ อ่า เป็นแบบว่ามาแป๊บนึงก็ได้เงินอะไรเงี้ย คือคว้าให้หมดเลยช่วงจังหวะครึ่งปีแรกอย่าเพิ่งขี้เกียจนะ เหนื่อยยังไงก็คว้าไปก่อน เพราะว่าเงินดีจริงๆเนี่ยได้เงินก้อน แล้วเงินอะไรที่แบบว่า เอ่อ เป็นช่วงระยะเวลาที่การทำงานสั้นๆ อย่างเช่น ทำห้าวัน สามวัน อาทิตย์หนึ่ง สิบห้าวัน เราได้เงินเนี่ยรีบทำเลยรีบคว้า เพราะว่าเงินลักษณะที่มารวดเร็วแบบนี้จะเข้ามาเยอะ เหมือนกับมี มีเพื่อน มีเพื่อนฝูง มีผู้ใหญ่แนะนำว่าเฮ้ย มารับงาน รับจ็อบตรงนี้ดิ รับฟรีแลนซ์ตรงนี้สิ ทำแค่เจ็ดวันเองก็ได้เงินแล้วอย่างเงี้ย เอ่อ ก็คือพยายามนะ เก็บให้หมด เก็บสแปร์ให้หมดเลย เพราะว่าแบบนี้จะเข้ามาเยอะมาก แล้วรวมกันได้เงินก้อน แต่ในเกณฑ์ชะตาบางดวงของชาวลัคนาราศีกันก็จะมีเกณฑ์ที่ได้เงินเข้ามาเป็นก้อนๆแบบก้อนใหญ่ๆ อันนี้ก็ เอ่อ จะต้องขึ้นอยู่กับกิจการงานที่คุณทำนะ แต่จะเป็นลักษณะที่ได้เงินเยอะมาก เงินเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยนะคะ เอ่อ อืม มีให้ระวังเรื่องนึงก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเท่านั้น คือเหมือนพอมีเงินเข้ามาเยอะใช่ไหม มีเงินเข้ามาเยอะอะไรเข้ามาเยอะเนี่ย เอ่อ มันก็อาจจะทำให้เราแบบว่า ใช้เงินเปลืองดูแลคนในครอบครัวหรือว่าโอ้ฉันเหนื่อยฉันหาเงินมาได้ฉันก็ใช้นะก็ให้พยายามเก็บไว้นิดนึงเพราะว่ามันมีรายจ่ายที่ตายตัวอยู่แล้วแล้วทีนี้มันก็จะมีรายจ่ายจากการที่แบบว่ามือเติบ นะอยู่ในช่วงจังหวะหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ยังมีเงินเหลือนะก็ยังมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะยังมีอยู่นะแต่ก็ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแหละอะไรที่มันยังไม่ควรใช้ก็เอาไว้ก่อนแต่อะไรที่มันจำเป็นมากก็ เรียงลำดับความสำคัญก่อนหน้าหลังเราก็ทำไปตามนั้นนะคะแต่ว่าครึ่งปี แรกของชาวกันนี่ดีจริงๆนะเพราะว่าเปิดไพ่มาในหลายๆราศีแล้วเพิ่ง พระแม่ลักษมีเพิ่งจะโผล่มาแค่ราศีสองราศีนี่เองมั้งนะคะแต่ราศีอื่นๆเนี่ยก็ก็มีเรื่องเงินเข้ามานะแต่อาจจะไม่ไม่ดีเท่ากับที่เปิดไพ่ได้พระแม่ลักษมีเนาะ แล้วก็เอ่อ เอ่อ คุณอาจจะต้องได้เปลืองเงินเกี่ยวกับ เรื่องบริวารเหมือนกันนะอ่าอย่างเช่นคนมีลูกอย่างเงี้ยนะเปิดเทอมค่าเทอมค่ากินค่าใช้อะไรที่เป็นสำหรับเด็กกับในบริวารกับผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยค่าใช้จ่ายจะมาเยอะเพราะฉะนั้นบางอย่างต้องควบคุมนะควบคุมนิดนึงนะคะ เอ่อแต่ก็เข้าใจอ่ะเนาะถ้าเป็นค่าเทอมเราควบคุมไม่ได้แต่ว่าเราไป save save ตัวอื่นเอาก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามันก็จะมีเกณฑ์ที่ว่าบริวารทำให้เสียทรัพย์เหมือนกันเอ่อเหมือนกับว่ารายจ่ายตรงนี้เราเสียอยู่แล้วแต่มันจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นของบุตรบริวารเช่น การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยกับการต้องการบางอย่างที่ไม่มีเหตุผล อย่างเงี้ยอย่างอย่างของเด็กเนี้ยมีรองเท้าใหม่แล้วมีกระเป๋าใหม่แล้ว ก็ยังอยากได้อีกอย่างเงี้ยมันจะมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยอยากได้ของเล่นเพิ่มอยากได้อะไรแบบนี้นะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านก็ให้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะที่มันจะ ควบคุมไม่ได้นะแล้วมันก็จะเป็นตัวแปรที่แบบว่าทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเสียทรัพย์ที่หามาได้นะคะก็ให้ระวังตรงนั้นเอานะนอกนั้นก็คือดีหมดสุขภาพของชาวลัคนาราศีกัน ก็ดีนะคะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้มีอะไรนะทุกอย่างดีหมดกิจการงานสุขภาพจะมีอาจจะมีบ้างเจ็บออดๆแอดแอดเนี่ยเป็นหวัดเป็นนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆก็ดูแลสุขภาพไปเพราะว่า ในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินไง อ่านะเราก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ดูแล้วมันมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับกันนะเพราะว่าคุณได้เงินค่อนข้างใช้ได้ เออแล้วก็มีอีกเรื่องนึง เงินที่ตกเบิกเอาเป็นเงินตกเบิกละกันพวกที่ทำข้าราชการหรืองานอะไรก็ตามแต่ที่แบบว่า เขายังไม่จ่ายเราอะยังไม่ถึงรอบดีลหรือว่าเป็นเงินตกเบิกที่แบบทำแล้วยังคงค้างยังเบิกไม่ได้เนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะสามารถได้เงินก้อนนี้กลับมานะคะอ่าแล้วก็ถ้าคุณ ทำธุรกรรมทางการเงินนะไม่ว่าจะกับใครก็ตามกับสถาบันการเงินหรือว่าจะกู้เงินอะไรก็ตามนะคะก็มักจะประสบความสำเร็จเราได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะสามารถทำกิจการหรือหมุนกิจการหมุนเงินอันนั้นไปได้เรื่อยๆนะคะนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ ขอยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ที่เปิดได้ไพ่เศียรร้อยแปดทั้งสามใบเป็นเศียรที่ดีมากเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ ครูบาอาจารย์ประทานให้เนาะอ่าก็ขออวยพรให้มีโชคมีชัยละกันให้ได้เงินได้ทองเข้ามาเยอะๆให้รวยๆเฮงๆนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยดีจริงๆนะ รอรอโอกาสที่เราจะพลิกฟื้นทำให้ฐานะมั่นคงฐานะดีขึ้นนะคะ แล้วก็อวยพรให้เป็นเศรษฐีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าได้ได้ไพ่ใบนี้นะ ก็เฮงๆค่ะงั้นเดี๋ยวเราเอ่อไป ชมคลิป ในคลิปรายเดือนนะของชาวกันในเดือนถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ